นะฮะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Stick War Saga อีกเช่นเคย ก็สำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมารีวิว skin ของ Toxic Dead นะฮะ ซึ่ง skin Toxic Dead ก็มานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มารีวิวนะฮะ ซึ่งก็มีคนขอมาด้วยนะฮะ ดังนั้นเราก็จะจัดไปตามคำขอนะฮะ ซึ่ง skin ที่เราจะมารีวิวก็เป็น skin นี้นะฮะ เป็น skin หนวดเยิ้มๆนะฮะ ซึ่งผมก็จัดมาให้ครบชุดอยู่นะฮะ นี่ก็จัดเต็มที่เลยนะฮะ ซึ่ง deck ที่เราจะมาเล่นในวันนี้เราก็จะเป็น deck ปลาตามนี้เลยนะฮะ โอเค เราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าภายในเกมเราจะชนะหรือแพ้นะ ซึ่งแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็มารีวิว skin นะฮะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ let's go โอเค เราเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็เล่นกันอยู่ในโหมด 1v1 กันนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมกะจะเอา 2v2 มาเล่นนะฮะ แต่ว่ามันแหลกเนาะ ผมก็ไม่สามารถเล่นได้ ดังนั้นเราก็จะเอา 1v1 มาก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็น Chaos ด้วยนะฮะ เป็น Chaos แบบใดนะเนี่ย เราก็เริ่มขุดกันไปนะ เป็นรูปปั้นทองในหน้าตรงข้าม เอ๊ะ ถ้ายึดป้อมกลางไว แสดงว่าต้องเป็น bomber ขอละ อย่าเป็น deck จบเกมไวเหอะนะ ขอละ ไม่เอา ไม่เอาและไม่ชอบด้วย เป็นไง ยังมาไหม ยังไม่มานะ ยังไม่มีใครมา ลองเอาไปยึดป้อมกลางสักนิดนึง โอเค ดูซิจะมีใครมาไหมเอ่ย ถ้างั้นเราก็ขุดไปตามระเบียบก็แล้วกัน ยังไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หรือว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็น Dead เหมือนกันหรือเปล่า เออ เนาะ น่าคิดเหมือนกัน อาจจะเป็น Dead สาย spell โอเค เป็นซอมบี้นะฮะ เราก็จะจูกรอเพื่อนเรามา <laughs> เราก็จะจูกแบบช้าๆนะฮะ <laughs> ฉันไม่มีวันให้แกหรอก เพื่อนเราก็ตอนไหนก็จะมาเนี่ย เราอยู่ข้างๆ <laughs> ได้เหรอวะ ไอ้บั๊กแบบนี้ก็ได้ยังงั้นน่ะเหรอ กัดเพื่อนก็แล้วกัน โอ้ ชิต เดี๋ยวโดนไปปลายก็ได้เหรอ อือหือ ถ้างั้นเราไม่ต้องไปสนใจเขาก็แล้วกัน เราสนใจที่ทองของเรานะฮะ เราสนใจที่ทองเราก่อนตอนนี้ เราไม่ต้องรีบไปบุกมาก ขอแค่เรามีทองเกิน 2,000 ขึ้นไปเราก็จะได้เปรียบแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็วันที่ทำคลิป วัดหน้าตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วนะฮะ ดังนั้นก็จะระแวงหน่อย ซึ่ง skin Toxic Dead ก็จะคล้ายๆกับ Dead นะฮะ แต่แค่หนวดมันจะไม่ยาวเท่าของ Dead ธรรมดานั่นเองนะฮะ ก็ skin ก็โอเคแหละเนาะถึงจะไม่ค่อยเท่เท่าภาค Empire นะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะอนาคตอาจจะมี skin ใหม่มาก็ได้ใครจะไปรู้ จริงๆเราสามารถสร้างอาชีพมาได้นะแต่ว่าผมยังไม่สร้างก็แล้วกัน ผมขอให้ทองมันเกินก่อนตอนนี้ ยึดขั้น2ไปแล้ว โอเคขุด10คนพอละ เร็ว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  ตื่นเต้นนะเนี่ย ฮะ มาขุดมาขุดมาขุด โอเคต่อไปก็รออีก20วินะฮะทองถึงจะเด้ง ระหว่างนี้ก็สร้างอะไรไปพลางๆก่อนก็แล้วกันอ่ะ Toxic Dead ทองเด้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดังนั้นสามารถอัพอันนี้ตามไปได้เลย ฝั่งตรงข้ามโอ้ชิต ถอย เอา ตัวอาชิตมาก่อนนะฮะ โอ้ย โอ้โหมีทั้งโล่มีทั้งอะไร เดี๋ยวรอก่อนเถอะพวกแกแต่มันจะรอให้เราไหมอีกเรื่อง ลองยื้อดูก่อนนะฮะ โอ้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  เดี๋ยวเดทตัวนี้จะตาย เดทตัวนี้กลับบ้าน โดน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 อยู่นะ เลือดเราก็ลดไปประมาณนึง แต่ก็ได้อยู่ มา เริ่มใหม่กันนะฮะ มาเราไปป่วนเขาบ้างดีกว่านะฮะ ถ้าเขาไม่มีอีคลิปเซอร์ การทำ damage เขาก็น่าจะยากอยู่ โอ้ย รำคาญ แม่งมีโล่อีก ถอยก่อนก็ได้นะขุด เหลือ8คน ยิงก็ไม่โดนอีก โล่มันหมดละ เอาฮิวเลยเอาตีเร็วมานะฮะ เราไม่มีตัวแทงอะเนาะ โอเค อ๋อตรงข้ามก็มีพิษนี่นะ แต่จะยิงโดนไหมก็อีกเรื่องอะ โอ้ย โอเคโอ้ย อย่ายิง ต้านไว้ต้านไว้ Toxic Dead เราต้องต้านไว้ อีกิฟเซอร์เขาไม่เหลือแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ยช็อตสายฟ้ามาอีกแล้ว บุกมาเลย อุ้ยชิด คิดแล้วว่าจะจัดการฉันได้นะฉันมี สิ่งที่เรียกว่าอาชิตยังไงล่ะแกคิดว่าจะไปไหน นี่แหละเนาะการมีอาชิตมันทำให้การเล่นของเราสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะยิงครับ ยิงครับยิง โอ้ยเจ็บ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  เดี๋ยวนะ ทำอะไรทำอะไรแกนะ เดี๋ยวเราส่งอาชิตกลับไปฮิวก่อนก็แล้วกันนะฮะ เอาอะไรอีกดีเอ้ยจริงๆน่าจะเอาบาลักด้วยเนาะ เอาบาลักช่วยก็แล้วกัน โอ้ยมันมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ มันขยันมาจริงๆ อ่ะช่วยเราช่วยแทงคนหนึ่ง ตรงข้ามมันมีดีแค่เวทอะ อย่างน้อยเราช่วยปาพิษให้เขา อย่าให้มันมาโดนซอมบี้เราแค่นั้นเอือ แสดงว่าน่าจะเป็นสายอันนั้นหรือเปล่าสายอีเวนต์อะเพราะว่า skin เป็น skin ในอีเวนต์หมดเลยนะ โอเคตอนนี้เรายึดป้อมกลางได้แล้วนะฮะรอแค่4นาทีขึ้นไป มันไม่ใช่ deathmatch นะ deathmatch คือ overtime มา7นาทีแต่อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะโหมดธรรมดาเนาะ โอเคฮิวเสร็จแล้วเดี๋ยวยิงทิ้งก่อนอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มบุกไปเลยก็แล้วกันนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาเปิดโล่ ไม่งั้นเราอาจจะแตกพ่ายมาเลยก็ได้นะ หรือไม่ต้องการนั้นก็ได้เนาะเราไปป่วนเขาเฉยๆแต่เขาจะยอมออกมาให้เราตีเล่นไหมแค่นั้นแหละ อ๋ออยู่นู่น อุ้ย โอ้ยระยะ Toxic Dead แกก็ไกลเกิน อีค้างนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ค้างเหมือนกัน <laughs> โอ้ยค้างจริง มันค้างจริงเหลือเกินนะ มาจังหวะนี้ก็เอานักขุดไปปล่อยเลยนะฮะจังหวะนี้ เราจะเน้นยักษ์กับ Toxic Dead นะฮะ ตรงข้ามก็น่าจะรอด้วยเช่นกัน บวก300อ๋อโอเคถูกฮะ เดี๋ยวนะมันอ๋อตกใจนึกว่ามันสูตรแค่1,200โอ้ ตกใจนึกว่าเขาบัฟเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าทำไมมัน1,200 ตกใจนิดนึง มี Rune of Levitation ไหมเอ่ย มีนะฮะ เหมือนตรงข้ามจะเอา Rune of Levitation มาด้วย ดังนั้นยักษ์เราห้ามออกไปแท้งเด็ดขาดนะ ยักษ์เราห้ามออกไปแท้งเด็ดขาดไม่งั้นตาย ไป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  จะทำอะไรก็ทำ โอ้ ไอตัวนี้ ตี อีก1นาทีถึงช่วง overtime เดี๋ยวเราจะให้เดทออกไปนำหน้านะฮะนิดนึง โอ้มันก็มีนักขุดมาด้วย มา โอเคเลือดประมาณนี้น่าจะพออยู่มันก็ถางใส่แต่ Toxic Dead เนาะ ไอพวกนี้ เหลือแค่พวกอันนี้เนาะ โอเคมีเทสเนี่ยมีเดทแทงแล้ว เราก็ขอยิงฟรีสักหน่อยก็แล้วกัน โอเคไปแล้ว ยิงทิ้งก่อน ลดไปนิดนึงแล้วนะ ยังไงตรงข้ามจะออกมาไหม เตรียมเลยครับเตรียมเดทเลย จังหวะนี้มีอะไรต้องเตรียมก็ต้องเตรียมแล้วตอนนี้ โอเคจะไปไหน เอ๊ะเหมือนจะไม่ทันนะเนี่ย อันนี้เราจะเอาออกมา อุ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปตี นะจ๊ะ ต้องตีแล้วให้มันโดนป้อมด้วยนะ ตีต้องตีให้โดนป้อมด้วยนะฮะปึ๊บทีนึง เข้าไปแล้ว ตี ตีตีต้องตีให้ได้ ตีนะ โอเค เดี๋ยวขอตัดมาตรงนี้นิดนึงนะโอเคตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะฮะ ได้เปรียบแล้วเรียบ โอเคก็ชนะมาอย่างราบรื่นนะถึงแม้ว่าจะแหลกก็ตามนะซึ่งตอนนี้นิ้วผมก็สั่นนะฮะ <laughs> โคตรเกร็งเลย คือ ครั้งนี้คือเราได้เปรียบตรงที่เรามีอาชีพมาช่วยทำ damage ระยะไกลนะฮะ คือถ้าเป็น Toxic Dead อะไม่ทันกิน E Hipster นะฮะ E Hipster มันโหดมากเลยนะ ยิงทีแบบไส้แตกนะฮะ โอเคกราฟก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปรีวิวสกิน Toxic Dead นะฮะ คลิปนี้ก็ถือว่ามันดีนะฮะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรือพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับสกิน Toxic Dead นะฮะ ส่วนถามว่า Bomber ทำไมไม่รีวิวก็ไปหาดูคลิปฝรั่งเอาก็ได้นะฮะ Bomber ผม ยังไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่สำหรับ Bomber นะ โอเคก็ส่วนวาน่านะเราก็ยังไม่สามารถรีวิวสกินได้ เพราะว่ามันต้องซื้อตัวละครก่อนมันถึงจะสามารถซื้อได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่นะฮะ จริงๆควรจะให้ซื้อได้นะ ควรจะให้ซื้อได้อะไร ตั้งแต่จริงๆก็ซื้อตัวละครมาก็ไม่แพงนะ105 บาทเอง ก็ถือว่าสนับสนุนตัวเกมไปในตัวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ณวันที่ทำคลิปก็นะฮะวาดหน้าสามารถเล่นได้แล้วนะฮะ โอ้ยมาจิตยังเล่นไม่คุ้มเลยจะไปแล้วอีก 5 วัน อาทยอสกำลังจะกลับมานะฮะ แล้วก็ซิงเกิลแบร์ก็กำลังจะกลับมาด้วยเช่นกัน โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปรีวิวสกิน Toxic Dead นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ